อาสานะครับเป็นจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศล เดินทางจากไทยไปเนปาลนะครับไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นต้อกระจกด้วยการผ่าตัดเพื่อให้พวกเขานั้นมีสายตาที่ดีขึ้นมองโลกชัดเจนขึ้นนะครับเป็นการ ลงพื้นที่เป็นครั้งที่ 13 แล้วนะครับไปติดตามจากรายงานนี้เสนอเป็นตอนที่ 2 ครับ
ลุมพินี สถานที่ประสูติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานที่พระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลปฏิบัติศาสนกิจเผยแผ่พระพุทธศาสนา ด้วยชาวเนปาลท้องถิ่นที่นี่มีผู้นับถือศาสนาพุทธไม่ถึง 1% วัดไทยลุมพินีสร้างขึ้นด้วยพลังศรัทธาตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีเมื่อปี 2538 และเพื่อรองรับผู้แสวงบุญชาวไทยบนพื้นที่รวม 20 ไร่ โดยห่างจากสวนลุมพินีวันสถานที่ประสูติเพียง 1.5 กิโลเมตร ปัจจุบันพระศรีโพธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินีได้สานต่องานเผยแผ่พระศาสนาด้วยงานสังคมสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือชาวเนปาลท้องถิ่นโครงการที่ทำให้ชาวเนปาลท้องถิ่นเปิดใจมากขึ้นคือโครงการผ่าตัดตาต้อกระจกการกุศลซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องยาวนานกว่า 13 ปี
มาใหม่ๆความไว้เนื้อเชื่อใจกันก็ไม่มี แต่เรามีแนวทางที่ พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์ซึ่งท่านให้แนวทางไว้ ว่าการที่จะเข้าถึงชุมชนได้ ต้องให้เขาได้รับประโยชน์ก่อน อย่างที่เราทำกิจกรรมสังคมสงเคราะห์หลายๆอย่างเนี่ย เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์ที่เห็นในปัจจุบันเนี่ย ประโยชน์ว่าพระธรรมทูตทั้งหลายนานาชาติที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างให้กับชุมชน เราก็เลยจับประเด็นเรื่องของงานสังคมสงเคราะห์ เพื่อช่วยเหลือคนชุมชนท้องถิ่นในรอบบริเวณนี้ก่อน
ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและความมุ่งมั่นอดทนต่อความยากลำบาก ทำให้พระธรรมทูตเข้าถึงพื้นที่อันห่างไกลเพื่อเป็นทีมช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับการผ่าตัดตาเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้เห็นแสงสว่างได้สำเร็จ
หมอไทยเราก็จะพาขึ้นไปบนภูเขาไปตรวจเด็กแจกผ้าห่มคนงานแจกผ้าห่มคนยากไร้บ้านแถวนี้คือเป็นบ้านแบบมุงหลังคาฟางบ้านครัววัวนอนด้วยกันหมดก็ต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอดไง มีบางเคสคือลูกสาวแต่งงานไม่เคยเห็นหน้าลูกเขยหลังจากผ่าเสร็จเขาก็มาหากันมาจับโน่นนี่กันเดินเราเห็นภาพนั้นแบบ เหมือนเราแบบไปแบ่งปันความสุขให้เขาไงเขาเห็นเราเขาก็ยอมรับเรามากขึ้นยอมรับพระมากขึ้นคนท้องถิ่นแถวๆนี้เขารู้ว่าเรามาช่วยเหลือเขายังไงมันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยแบบมีความสุขอะ
ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างระหว่างภูมิประเทศ วิถีชีวิตความเป็นอยู่และจำนวนผู้คนที่ต้องการผ่าตัดตามีเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทีมแพทย์ต้องวางแผนในการออกหน่วย เพื่อผ่าตัดตาให้ได้มากที่สุด
ความยากลำบากของคนไข้ที่จะเข้าไปโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปมันยาก เนปาลนี่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่า เวลาเราทำเนี่ยคนไข้ก็มาจากหลายๆแห่งนะฮะแต่ที่นี่เนี่ย700 คนนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง <laughs> การจัดการเรื่องอาหารไม่ว่าที่อยู่หรือว่าห้องผ่าตัดเนี่ยเราก็ยังนึกไม่ออกตอนแรกนะครับ ก็คือว่าทำสำเร็จแล้วก็คนไข้ก็เห็นชัดขึ้น ดีขึ้นเนี่ย นะฮะคนไข้ไปบอกต่อกัน ก็ได้รับความสนใจอย่างมากบางปีนะคัดกรองถึงเป็นหมื่นคนนะฮะแต่เราทำไม่ไหวเพราะว่าเราก็จำกัดจำนวนเพราะว่าเราทำได้ไม่เกิน 700-800 คนแค่นี้ต่อครั้งที่มานะฮะ
จิตอาสาในโครงการผ่าตัดตาต้อกระจกการกุศล มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยให้ภารกิจประสบความสำเร็จ ทุกคนต่างทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์อย่างต่อเนื่องทุกปี
ทุกปีที่ท่านทำเรื่องโครงการผ่าตา พอจะปิดโครงการขาดเงินเท่าไหร่ท่านก็จะโทรมาบอก แม่โย่งปีนี้ยังขาดเงินอีกแค่นี้ ถ้าไม่เกินกำลังเราเราก็ทำเองหมด แต่ถ้าปีไหนเกินกำลังเราก็จะบอกบุญเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมกันมาช่วยท่าน
โครงการผ่าตัดตาต้อกระจกการกุศลจึงไม่เป็นเพียงแต่การเปิดตาเท่านั้น แต่สามารถเปิดใจชาวเนปาลท้องถิ่นให้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้อยู่ต่างศาสนา และเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตในดินแดนประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า